คุณผู้ชมคะข่าวนี้ต้องบอกว่าเป็นความรักความศรัทธาที่พี่ต่าย อรทัยมีต่อแม่ฮันนี่ ศรีอีสานจริงๆนะคะคุณผู้ชมพอทราบข่าวจากครูบาอาจารย์ว่าตอนนี้เนี่ยกำลังระดมทุนสร้างศาลให้กับแม่ฮันนี่พี่ต่ายเองค่ะรีบยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือทันทีนะคะแถมยังชวนแฟนเพลงมาร่วมบุญในครั้งนี้ด้วย
จ้ะ
พี่ต่ายเล่าให้บันเทิงไทยรัฐฟังนะคะว่าโอ้โหตัวเองเนี่ยนับถือแม่ฮันนี่มาตั้งแต่เด็กๆแล้วหัดร้องเพลงแม่ฮันนี่มาตลอดเลยนะคะเพราะแม่ฮันนี่เนี่ยเป็นผู้จุดประกายความฝันที่อยากให้พี่ต่ายมาเป็นนักร้องเลยก็ว่าได้และการทำอัลบั้มของพี่ต่ายครั้งแรกในชีวิตก็เดินทางมาไหว้ขอพรที่ศาลแม่ฮันนี่นี่ด้วยตัวเองเลยนะพอประสบความสำเร็จก็ไม่ลืมที่จะหาเวลามากราบที่ศาลนี้นะคะแล้วตัวเองทราบข่าวจากครูบาอาจารย์ที่นับถือว่าตอนนี้เนี่ยมีการปรับปรุงศาลก็เลยขอมามีส่วนร่วมค่ะแล้วก็ชวนแฟนเพลงมาร่วมบุญในครั้งนี้ด้วยค่ะ
ไปขอพรแม่ไว้ว่าอัลบั้มชุดแรกถ้าขายได้ล้านจะเอาคอนเสิร์ตไปถวาย ก็เลยได้ไปและเป็นจุดเริ่มต้นที่ก็ทำคอนเสิร์ตถวายแม่มาแบบเกือบทุกปีตัวศาลเองอ่ะเราเคยไปไหว้ขอพรอะไรต่างๆมันเป็นศาลเดิมมานานแล้วนะคะซึ่งก็เป็นสิ่งที่อยู่ในใจของต่าย มานานแล้วด้วยนะคะว่าเราอยากปรับปรุงคือให้แม่เป็นต้นแบบมาตั้งแต่ การที่เราเริ่มฝึกร้องเพลงมาตั้งแต่ต้นอยู่แล้วค่ะวันนี้พอมีผู้หลักผู้ใหญ่ครูบาอาจารย์ที่อยากจะปรับปรุงในจุดนั้นเราก็ยินดีมากแล้วก็ร่วมกันส่งข่าวแฟนเพลง
พี่ต่ายแอบกระซิบมานะคะว่าตั้งใจที่จะปรับปรุงศาลเนี่ยให้เสร็จภายในวันที่
ค่ะ
16 กุมภาพันธ์
ค่ะ
อืม
เนื่องจากว่าวันที่ 26 เนี่ยเป็นวันครบรอบการจากไปของแม่ฮันนี่ ศรีอีสานนั่นเองนะคะก็ขอร่วมอนุโมทนาบุญกับการปรับปรุงศาลของแม่ฮันนี่ในครั้งนี้ด้วยนะ
ค่ะ ค่ะ
ดิฉันก็เป็นคนศรีสะเกษนะก็เคยเห็นศาลคุณแม่ฮันนี่เหมือนกันก็แบบว่ายกมือไหว้สาเรียบร้อยแล้วนะคะก็
อืม
ค่ะ
ถือว่าเป็นเรื่องราวที่ทำบุญร่วมกันเนาะ
ค่ะ
นะคะ
ต้องค่ะ